เวลาที่เราหมดกำลังใจ ไม่มีแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไร เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนั่นเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหม นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่มีเป้าหมายไง คุณไม่มีเป้าหมายในชีวิต ครูเรนี่ก็เคยสงสัยนะว่าทำไมเราจะต้องมีเป้าหมายในชีวิต ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายในชีวิตน่ะ คุณจะใช้ชีวิตไปแบบวันๆ แล้วก็จะถูกชักจูงได้ง่าย ถ้าสมมุติว่าคุณไปเจอคนดี คุณก็จะถูกชักจูงไปในทางที่ดี โอเค นั่นก็ดี ถ้าเกิดคุณไปเจอเพื่อนที่ไม่ดี คุณก็จะถูกชักจูงไปได้ง่าย และการที่คุณไม่มีเป้าหมายนั่นน่ะ แปลว่าอะไร ของดีๆ ถูกเลือกไปหมด การที่เรามีเป้าหมาย ก็เพื่อที่จะบอกจักรวาลบอกโลกใบนี้ว่า ฉันต้องการสิ่งนี้นำสิ่งนี้มาให้ฉัน ฉันต้องการแฟนรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ฉันต้องการที่อยากจะมีงานแบบนี้ ฉันต้องการที่จะมีรายได้แบบนี้ แต่ถ้าคุณไม่บอกอะไรไปกับโลกใบนี้ มันก็เหมือนกับว่าเวลาที่คุณเข้าไปในร้านอาหาร แล้วพนักงานเสิร์ฟเขาก็ไม่รู้ว่าคุณอยากจะได้กินอะไร เขาก็หยิบอะไรมาให้คุณก็ได้ การที่เรามีเป้าหมายก็คือบอกเขาไปว่าฉันอยากจะกินอะไร ฉันอยากจะได้อะไร บอกรายละเอียด เฉพาะเจาะจงเท่าไหร่ยิ่งดี โลกหรือจักรวาลใบนี้เขาถึงจะรู้ว่าคุณอยากจะได้สิ่งนี้ เขาก็จะนำสิ่งนี้มาให้คุณ แต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย อยู่ไปแบบวันๆ ขาดแรงบันดาลใจ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งชีวิตคุณก็จะไม่มีความสุข เพราะชีวิตคนเราทุกคนต้องการเติบโต คนที่ทำงาน ถ้าเราทำงานแบบเดิม มีการเติบโต ไม่มี career path ย่ำอยู่กับที่เราจะมีความสุขได้เมื่อเราเติบโตแล้วเราสร้างคุณค่าให้กับสังคมบนโลกใบนี้ ฉะนั้นแล้ววันนี้คุณมีเป้าหมายแล้วหรือยัง ให้กำหนดเป้าหมายของตัวเองนะคะ ชีวิตเรามีเป้าหมายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ด้าน 6 ด้านมีอะไรบ้าง 1. สุขภาพร่างกาย 2. เป้าหมายทางด้านการงาน 3. เป้าหมายทางด้านเงิน 4. เป้าหมายด้านความสัมพันธ์ 5. เป้าหมายในการพัฒนาตัวเอง 6. เป้าหมายในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น 6 ด้านของเป้าหมาย ใครมีเป้าหมายอะไรบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกับครูเรนนี่หน่อย แล้วเจอกัน